เย
เย้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
้
วันนี้ก็อยู่กับพี่แจงแล้วก็พี่จิ๊บนะคะ
พี่จี๊บค่ะ
วันนี้เราสองคนแต่งตัวแบบนี้แน่นอนแน่นอนว่าเราจะไปงานคอสเพลย์
<laughs> คอสเพลย์
แล้วก็หัวมันก็ยังไม่เสร็จนะแต่งตัวยังไม่เรียบร้อยตอนนี้ก็คือมากินข้าวกันอยู่
แล้วก็งานที่เราจะไปเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะพี่จิ๊บ
อยู่ที่
ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมหอศิลป์
ใช่ ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วเจอกันที่งานจ้า ไปจ้า
จ้า
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานกันแล้ว เราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะคนมันเยอะมา
ค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ ใช่ใช่เยอะมากจริงๆดูเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ
ก
อันนี้ก็จะเป็นหอประชุมศิลปะเหรอจำชื่อไม่ได้
ที่นี่เรียกว่าหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ดูตรงเต็นท์นู่นสิทางเข้านู่นสิคนเยอะมากเลยนะเยอะเวอร์ โอ้ย
มาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ค่ะ
พาฉันเข้าไปเถอะฉันใกล้จะตายแล้วเธอ
อันนั้นคือน้ำเว้ยเจ๊ได้กินน้ำก่อนไหม
มา กิน เอาน้ำลำไย
โหแต่แถวคือแบบ
ทำไมแถวมันเยอะขนาดนั้น ดู
สู้ไหวไหม
เนี่ยแถวน้ำลำไยคือ ฉันจะไหวไหม
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คิวต่อน้ำ <laughs> รอต่อซื้อน้ำอยู่นะคะเพราะว่า มีคนใดคนหนึ่งในนี้ไม่ไหวแล้วนะคะบอกว่าไปถึงงานปุ๊บก็คือจะกินน้ำก่อนเลย
มันร้อน
ร้อนจริงคนเยอะแล้วก็แบบแต่งชุดคอส นางก็แต่งชุดคอสครั้งแรกนางก็แต่งไปบ่นไปนะ อยู่ในรถน่ะ <laughs> ไม่ต้องมาหลบเลย คนที่แต่งคอสมาจะได้เข้าแป๊บหนึ่งอะแป๊บเดียวไม่เหมือนกับคนที่แบบ เขาไม่ได้แต่งมาถ้าเขาไม่ได้แต่งมาคือแบบวันนี้เหมือนมีอุบิเหตุนิดนึงก็คือ บัตรหมด <laughs> ไม่มีสำรองจ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอเค ทุกคนมันร้อนมากเลยอะของงอแงแป๊บนึงได้ปะ <laughs>
<laughs> งอแงตั้งแต่อยู่บ้านละคนเนี้ย จนตอนนี้ก็ยังงอแงอยู่นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นการคอสเพลย์ครั้งแรกแต่ฉันคงจะไม่ได้คอสอีกต่อไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามันร้อนมาก
อีนางทนไม่ไหว
หวังว่าข้างในจะมีแอร์แบบว่าเย็นฉ่ำๆนะ
<laughs> ร้อน มีข้างในน่าจะมีอยู่แหละ
โอเค งั้นก็
อดทนไว้
เดี๋ยวรอเข้าไปตรงนู้น
ค่ะใกล้จะถึงแล้วนู่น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 อันนี้เป็นแถวเฉพาะคนที่คอสเพลย์นะคะเข้าฟรี
ดูแถวดูแถว
ไปเลย
เฮ้ยทำไมอันนี้ของเขามันล้มอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ
เออล้มจริงด้วย เดี๋ยวเอาออกก่อนอ่ะถือปั๊บ
นี่ดู
อันเนี้ยล้ม
ทำไมมันล้มอ่ะ
เกือบก๊อกหลุดแล้วจ้า
เธอ ทำไมเธอไม่ดูแลเขา
เดี๋ยวฉันเก็บแล้วกันนะ
อ้าวเธอไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเดี๋ยวมันหาย
อ๋อมันร่วงใช่ไหมเอาไป
สองแถวได้เลยนะสองแถวได้เลยนะ
ไป เข้ามาข้างในแล้วเย้เย็นหรือเปล่า
ไม่เย็นเลยอ่ะ
ไม่มีความเย็น เ
อันนี้เข้ามาก็จะเป็นโซนแบบ
เข้ามาก็เจอของขายเลย ใช่อันนี้ก็จะเป็นของกิน
อ๋อมีเกมอะไรอย่างเงี้ยพวกบูธเกมอยู่นิดนึงแต่ว่าฉันยังไม่ได้สนใจอะฉันอยากเข้าไปดูตรงนู้นมากกว่า
อืม ไป
ไป ทุกคน
ตอนนี้เราก็คือได้ยินเสียงเพลงแล้วนะครับเรากำลังจะเข้าสู
ใช่ เข้าสู่โซนบันเทิงนะคะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
่ วัน จริงเหรอเฮ้ยตรงนี้เย็นมาก
ใช่ใช่โอ้ยแอร์เย็นว่ะ ดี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 
ไปตรงไหนอะ
เดินตรงไปหรือเปล่า
มันมีตรงโน้นด้วยอะ
มันจะมีพวกเวทีอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
บันไดข้างบนไปไหนอะเราไปตรงโน้นแล้วกัน ตรงไป <laughs>
ตื่นเต้นอ๋อมันเป็นเวทีคล้ายๆแบบเหมือนอีเวนต์ละมั้ง
อ๋อ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะมีพวก accessory พวกหูแมวเครื่องประดับต่างๆนานาขายด้วยนะ แล้วก็จะมีป้ายงาน CAF ด้วยค่ะ ซึ่งย่อมาจาก Cosplay Art Festival นั่นเอง นี่เราแอบถ่ายมาแล้วนิดนึง จริงๆแล้วภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการประกวดคอสเพลย์ไอดอลญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะ แต่เราไม่ได้อยู่ดูจ้าเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้น2เลยนะ
เดี๋ยวเราไปข้างบนกัน ต่อแถวอะไรกันน่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสตูดิโอถ่ายรูปหรือเปล่า
แถวยาวมาก แถวยาวมาก
ทุกคนแล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่างภาพมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยจ้า
ทุกคนตอนนี้เราก
ตอนนี้เราก็จะออกไปข้างนอกแล้วเนาะ
็ ใช่
และดิฉันก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างเรียบร้อย
พี่แจงทิ้งเรา
เป็นพจมานสว่างวงค่ะ
<laughs>
ก็ที่เปิดหนูก็แบบเปิด
ก็เดี๋ยวเราแวะไปดูอะไรนิดหน่อยก่อนกลับนะคะ
ค่ะไปดูว่าข้างนอกมีอะไรขายบ้างแล้วก็ข้างในงานเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรประกวดคอสเพลย์เนาะแล้วก็มีคอนเสิร์ต
ใช่มีประกวดคอสเพล ย์เดินคอนเสิร์ตแล้วก็มีเดินพาเหรดด้วยที่เขาต่อแถวกันอยู่คือเดินพาเหรดนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เราไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้ไปต่อค่ะเพราะว่าที่
<laughs> คนเยอะมาก
คนเยอะไม่พอร้อนด้วย
ใช่ร้อนแบบอึดอัดสุดๆออกด้านไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยอันนี้ทางเข้าอันนั้นทางออก
อ่ะ ใช่โอเคโอเคเราไปดูของกินข้างนอกกันดีกว่า
ใช่ใช่
โอ้ขนาดข้างนอกก็ยังคนเยอะมากเลยเนาะจริงๆนะทุกคนดูนี่
ใช่ ของกินเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดอะไรมีนิดเดียวเองบูธอยู่แค่2บูธเอง
โอเค
มาตรงมาเต็มอะไร ตรงไหนอ๋อตรงนู้นก็มี โอเค เอาอะไรจะกินอะไร
ขอกินน้ำก่อนนะคะ
มา
ไม่เอาน้ำใช่ไหมเอาน้ำลำไยเหรอตรงนั้นเหรอโอ้ยาวแถวยาวเหมือนเดิมหรือจะเอาน้ำอื่นจะเอาน้ำอื่น
โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกว่าเราจะกินอะไรกันก่อน
ใช่
ไป ตอนนี้เราก็ได้เป้าหมายเรียบร้อยนะคะเราจะซื้อน้ำอ้อย ซึ่งแถวก็ยาวเหมือนกันแต่ว่าก็ยังจะสั้นกว่าน้ำลำไยนะแต่เราอดทนเอาเดี๋ยวเราอดทน ความอดทนคือบ่อเหตุของความสำเร็จนะทุกคนนะ
อันนี้เขาต่อคิวหรือเปล่า
เออต่อคิวไปโน่นนี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยอยู่โน่นนี่ติ้งติ้งติ้ง
ตามมา
โอ้ยตอนนี้ได้น้ำตาลสดกินแล้วอร่อยมาก
อร่อยอร่อยตอนแรกคิดในใจว่าไม่ชอบอ่ะแต่แบบเอ้ยอร่อยเฉยเลยอ่ะอ๋อคุณแจงคะคุณแจงรู้สึกยังไงบ้างคะกับการคอสเพลย์ครั้งแรกครั้งนี้นะคะ
ก็รู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยค่ะแล้วก็วิกมันหนักหัวมากมันมีวิกแล้วมันยังมี bun อีก2 bun ใช่ไหมเขาเรียก
บัน
bun ใช่ไหม
twintail แล้วกันนะ
<laughs> twintail ค่ะไม่ใช่ bun ค่ะก็คือมันหนักหัวแล้วมันก็ร้อนสุดๆค่ะทุกคนชุดก็หนักมากบวกกับน้ำหนักของเรานะคะที่ M ไป
เบิ้ลน้ำหนัก
L คือชุดเราอ่ะมันเป็นไซส์ M แต่ว่าน้ำหนักตัวของเราอ่ะมันกำลังอยู่ในช่วงที่จะเป็น L นะคะ L ต้นมันก็เลยทำให้ความอึดสะอาดมันเยอะมาก <laughs> เราก็เลยได้ทำการเปลี่ยนชุด
อะไรวะ
แล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็สบายมากแล้วก็ได้น้ำอ้อยเย็นๆชื่นฉ่ำกินค่ะ
สักครู่นะคะ
แล้วก็จริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะพอมาเนี่ยก็จะเจอเหล่านักคอสเนี่ยเยอะมากๆรวมถึงตัวเราเองด้วยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยนิดนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าเรามาแป๊บเดียวเราก็แบบว่าคิดท่าไม่ออกคือตากล้องเขาก็พยายามแบบบิ้วเราว่าให้ทำท่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราก็ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ
ใช่ งงเออแดกอยู่
เราก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวละครที่เราคอสเนี่ยมันแบบ character มันเป็นยังไงเพราะว่า คือมาขอชุดพี่จิ๊บคอสเพื่อเข้างานฟรีอะค่ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวกลับกันก่อนนะคะเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีคนเยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย
ตรงไหนตรงไหนตรงเดินตรง เดิน เดินออกมาแล้วตรงมาเรื่อยๆอ่ะตรงที่เธอ
เอ้าทุกคนตรงนี้เขามีงานข้างในด้วยเราไม่รู้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรช่างมันละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย